สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 27 มกราคม 2566 ที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีพรรคพลังประชารัฐ มีมติเสนอชื่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว โดยนายไพบูลย์ นิติตะวันเชื่อว่าพลเอกประวิตรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 อย่างแน่นอน 11 องค์กรสภานิสิต นักศึกษามหาวิทยาลัย ออกแถลงการร่วมสนับสนุนการต่อสู้และข้อเรียกร้อง 3 ประการของนางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์ และนางสาวอรวรรณ ภู่พงษ์ หรือตะวันและแบม นักกิจกรรมที่ถอนประกันตัวเอง พร้อมอดอาหารและน้ำประท้วง ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียง กรมควบคุมมลพิษ คาดการณ์วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 สถานการณ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ควรเฝ้าระวังการสะสมของฝุ่นละออง เนื่องจากสภาพอากาศที่นิ่งและปิด โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพ กรุงธนเหนือและใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ท้ายลม เจ้าหน้าที่ของทางการสหรัฐตั้งข้อหาฆาตกรรมต่ออดีตตำรวจ 5 นาย ที่ก่อเหตุทุบตีชายผิวดำรายหนึ่งจนเสียชีวิต ที่เมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซี ประเทศสหรัฐ ซึ่งเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา โดยหลังเกิดเหตุดังกล่าว สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้แก่ประชาชน จนก่อให้เกิดมีม็อบชุมนุมประท้วง ซึ่งล่าสุดประธานาธิบดีโจ ไบเดน ผู้นำสหรัฐ ได้ออกมาเรียกร้องขอให้ประชาชนที่กำลังชุมนุมประท้วงอยู่ในความสงบ